ที่สามไหมอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมอยากจะพูดเลยว่า ไม่มีแน่นอนนะครับตลอดที่เราคบกันมาแบบ มันอบอุ่นมากเลยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ทุกคนเอาเรื่องนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์กันต่อผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่มีอย่างแน่นอน
กับเรื่องที่มัน
กระแสข่าวมันมีผลกระทบต่อนายแค่ไหนเพราะว่ามันไม่มันคือมันเยอะมากมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะมาก
แล้วมันมีการพาดพิงคนนั้นทีคนนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ มันเป็นเรื่องปกติของอาชีพผมพูดตามตรงมันเป็นเรื่องปกติแล้วทุกคนมีสิทธิ์ที่จะอ่านข่าวและมีวิจารณญาณนะครับแต่ผมก็เชื่อนะว่าทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเรามีทัศนคติที่ดีเนี่ยมันจะโชว์ให้เห็นว่าเรามองมุมหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรายังไงกันแน่
แต่มันกระทบต่อหลายๆฝ่ายนะในฐานะคนในฐานะคนกลางที่แบบ
มันกระทบ
จะต้องจัดการเรื่องนี้อะความรู้สึกในช่วงเวลาที่ผ่านมา
มันยากลำบากไงบ้าง
ผมเชื่อว่าทุกคนแบบ มันต้องมีช่วงยากลำบากในชีวิตนะครับเกิดเป็นมนุษย์มันต้องมีทุกข์มีสุขบ้างอะเนาะแต่ผมรู้สึกว่าการเจอความยากลำบากบางครั้งมันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะมันกำลังบอกว่าเราได้เติบโตขึ้นนะ เราไม่ได้ย่ำอยู่ที่เดิมเราไม่ได้อยู่ใน comfort zone ของเรานะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ผมมองว่ามันเป็นอุปสรรคในชีวิตที่หลายๆคนอาจจะต้องเจอกันอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าสุดท้ายอยู่บนพื้นฐานของความรักความเข้าใจเนี้ยมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วครับผม
เราเติบโตมายังไงบ้างเรามองตัวเอง
กว่าจะได้คบกันมันใช้เวลาระยะเวลาประมาณหนึ่งนะนายกว่าจะได้คบกันใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งแต่ว่าในวันที่แบบลดสถานะปีกว่าๆเองนายเสียดายหรือว่ารู้สึกว่ามันเร็วเกินไปบ้างไหมคะ
<laughs> อะไรนะ อืม ที่ผ่านมาไม่เคยรู้สึกเสียดายอะไรเลยนะเราใช้เวลาแบบคุ้มค่าทุกวันทุกวินาทีเลยจริงๆนะมันมีความสุขมัน happy ทั้งคู่เลยอะแล้วก็ไม่มีอะไรเสียใจเลยเพราะว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วอย่างเงี้ยครับผม
ความรักครั้งนี้ให้อะไรกับนายบ้าง
สามารถ
อะไรนะครับ
ความรักครั้งนี้ให้อะไรกับนายบ้างคะทุกอย่างที่ผ่านมาทุกเรื่องเลย
ให้อะไรกับผมเลยครับ มัน
ความรู้สึกดีๆ
อะไรนะ
ความรู้สึกดี
ความรู้สึกดีๆนะ
มันแน่นอนแหละการมีคนรักมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วยิ่งเจอคนรักที่ เป็นคนที่แบบอบอุ่น มีความกตัญญูซื่อสัตย์จริงใจพูดกันทุกเรื่องมันเป็นสิ่งที่ดีแหละแล้วก็มีแต่ความหวังดีมัน ผมรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตมันก็เป็นสิ่งที่มันอาจจะต้องเจอถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่ได้แบบดีไปซะทุกอย่างแต่มันก็เป็นปกติของชีวิตมันทำให้ โตขึ้นนะผมก็เรียนรู้ไปกับช่วงเหตุการณ์ชีวิตเวลาเท่าที่เด็กคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาได้อย่างเงี้ย
ใบเฟิร์นถือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตนาย
เขาเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในใจผมเลย
แสดงว่าสามารถเจอกันได้ร่วมงานกันได้ใช่ไหมคะ
ผมเชื่อว่าปกติแต่ว่าตอนนี้เราให้พื้นที่กันละกันเนาะแล้วก็ให้ space กันละกันแค่นั้นพอครับผม
แฟนๆที่ให้กำลังใจเธอพูดข่าวที่หนึ่งที่คอย support เธอตลอดเวลา
กำลังใจเยอะมาก
ครับครับ ได้ก็โอ้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามเราทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัวแล้วก็เรื่องงานมาตลอดแล้วเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับพวกเราแบบ happy มีความสุขมากๆเลยแล้วก็ ขอขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกท่านด้วยนะครับที่แบบน่ารักกับพวกเรามาตลอดแล้วก็ขอบคุณ คนรอบข้างพวกเราทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณ คุณพ่อของคุณแม่เฟิร์นที่เอ็นดูผมมาตลอดนะครับแล้วก็ ผมมองว่ามัน ทุกอย่างมันอยู่บนพื้นฐานของความรักนะครับแล้วก็ มันมีแต่ความเข้าใจกันเพราะฉะนั้นถ้าบางอย่างมันใช้เหตุผลไม่ได้มันก็คงต้องปล่อยเป็นเรื่องของเวลาแล้วล่ะครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อินเสิร์ตถ่ายรูปกันทุกคน
ได้ครับ
ถอยลงโทรทั้งข้างหลังนะไม่ถ่ายหลายคน